นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาที่รัฐบาลได้กำหนดนโยบายเร่งด่วนในการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานเพื่อความก้าวทันเทคโนโลยีและการแข่งขันทางเศรษฐกิจที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในการประกอบธุรกิจทั้งในภาคอุตสาหกรรมและการผลิตภาคบริการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน แปด นครสวรรค์คือหนึ่งในหลายพื้นที่ทั่วประเทศที่มีแผนงานสอดรับการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนากำลังคนของประเทศให้มีคุณภาพสูงเป็นที่ต้องการของภาคธุรกิจและบริการทั้งในและต่างประเทศ จากการประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาแรงงานและประสานการฝึกอาชีพจังหวัดนครสวรรค์ของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน แปด นครสวรรค์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา สะท้อนว่าการพัฒนากำลังคนของประเทศภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันและยุทธศาสตร์การพัฒนาฝีมือแรงงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกระทรวงแรงงานได้ถูกขับเคลื่อนไปอย่างเป็นรูปธรรม
ในเรื่องของการพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าการที่เราจะส่งคนเนี่ยนะคะกำลังแรงงานเข้าสู่ตลาดแรงงานเนี่ยถ้าเป็นแรงงานที่ไม่มีฝีมือแล้วเนี่ยเขาก็จะมีมีสวัสดิการหรือว่ามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ด้อยกว่าคนอื่น การที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยได้เข้ามามีบทบาทในเรื่องของการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฝึกเตรียมเข้าทำงาน ซึ่งต้องใช้ระยะเวลานานสำหรับประชาชนทั่วไปที่ต้องการมุ่งมั่นฝึกในระยะเวลายาวนาน เพราะการฝึกของเรานอกจากจะเป็นการพัฒนาศักยภาพตัวเราแล้วเนี่ยเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนายจ้างได้ยอมรับในฝีมือของเราแล้วเนี่ยเรายังมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งคือเมื่อคุณฝึกอาชีพเมื่อคุณเชื่อมั่นในฝีมือตัวเองแล้วคุณไปทดสอบนะคะไปทดสอบที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานหรือสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานต่างๆเนี่ยเราจะมีการเปิดทดสอบไม่ว่าคุณจะเชี่ยวชาญในเรื่องอาหารไทยแล้วคุณคิดว่าคุณเป็นเลิศไหมคุณเป็นช่างเชื่อมคุณคิดว่าคุณเชื่อมเก่งแค่ไหนเป็นช่างปูนช่างไม้เป็นช่างอะไรก็ตามเรามีวิชาชีพต่างๆให้คุณเลือกในการทดสอบมากมายอันนี้จะมีคณะกรรมการผู้ควบคุมการทดสอบนะคะที่จะดูแลในเรื่องนี้แล้วก็จะมีเมื่อทดสอบผ่านนะคะผ่านในระดับหนึ่งของข้อสอบแล้วก็มาตรฐานของเราเนี่ยคุณจะได้ใบรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงานไปแสดงให้นายจ้างดูซึ่งใบรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ยสามารถเอาไปยืนยันนะคะและเทียบเป็นค่าจ้างซึ่งมีการประกาศฝีมือค่าจ้างตามประกาศของกระทรวงแรงงานได้ด้วยค่ะ
จากผลการรายงานการดำเนินงานหลักสูตรการฝึกและมาตรฐานสมรรถนะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ได้จัดทำมาตรฐานสมรรถนะที่เหมาะสมของแรงงานในระบบ สี่ กลุ่ม คือกลุ่มเกษตรแปรรูป กลุ่มค้าปลีกค้าส่ง กลุ่มท่องเที่ยวและบริการ และกลุ่มอุตสาหกรรมทั่วไป สะท้อนการขับเคลื่อนไปสู่การเติบโตสร้างความสามารถในการแข่งขัน แก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ที่มีทักษะฝีมือของภาคเอกชน และสถานประกอบกิจการ เอส เอ็ม อี ที่เน้นประสิทธิภาพในการผลิต ลดขั้นตอน และลดต้นทุนในกระบวนการต่างๆ
ถ้าพนักงานของเรานะครับมีฝีมือแรงงานแล้วก็สอบผ่านนะครับเราก็จะเอาตัวนี้นะครับเป็นบรรทัดฐานนะฮะในการให้สวัสดิการต่างๆในการปรับฐานเงินเดือนต่างๆนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยจะได้มาตรฐานเดียวกันแล้วก็ยังสามารถนะฮะคือเป็นตัวการันตีได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราได้มาตรฐานแล้วก็คนของเราก็มีมาตรฐานในการประกอบวิชาชีพด้วยครับนะครับผมว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะครับใน ทางด้านที่มีภาครัฐเข้ามาช่วยโดยเฉพาะศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานภาคแปด
กรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดลิ้มเซียงเสงยังบอกว่าแรงงานมีทักษะฝีมือที่ผ่านการอบรมทักษะและรับรองฝีมือแรงงานจากกระทรวงแรงงาน เมื่อเข้าสู่การปฏิบัติงานในสถานประกอบการจะเป็นแรงงานฝีมือที่สามารถพัฒนาทักษะต่อยอดฝีมือให้สูงขึ้นสู่มาตรฐานสากลได้ ซึ่งส่งผลต่อการพัฒนานวัตกรรมทางเทคโนโลยีของสถานประกอบการไทยให้ได้มาตรฐานระดับสากล ค่ะการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน โดยเฉพาะการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานฝีมือแรงงาน ให้ได้มาตรฐานสากล ไม่ใช่เป็นเพียงการพัฒนาภาคฝีมือแรงงานเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบกิจการ และแรงงานนอกระบบ ส่งเสริมและพัฒนาเครือข่าย ฝีมือแรงงาน และการบริหารจัดการระบบข้อมูลให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง การจัดการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติจัดขึ้นทุก สอง ปีค่ะ ทั้งในระดับภาค ระดับชาติ ระดับอาเซียน และระดับนานาชาติ ซึ่งจะเป็นการจูงใจนะคะ ให้เยาวชนเห็นถึงความสำคัญของอาชีพ กระตุ้นให้ช่างฝีมือที่มีอยู่ในประเทศ ยกระดับฝีมือตนเอง ซึ่งปีนี้ค่ะ จะจัดให้มีขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แข่งขันใน หก กลุ่มอาชีพ ยี่สิบห้า สาขา และสิ่งที่สำคัญคือทุกวันที่ สอง มีนาคมของทุกปี เป็นวันพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย ที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถวายพระราชสมัญญา พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย ทรงพระปรีชาสามารถด้านการช่าง และทรงให้ความสำคัญในการพัฒนาฝีมือแรงงานช่างไทย สิริพร วัฒนสุวกุล สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์ รายงาน